นี่ไปอีกต่อไปเราจะไปสภาวะที่สองบ้าง อืม เราวาง step ไว้ว่า สภาวะที่สองเดี๋ยวเราจะรู้ปริมาตรใช่ไหมครับเราจะรู้อุณหภูมิแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นไออิ่มตัวล้วนเพราะฉะนั้นเราจะ เราจะหามวลได้เออโอเค เพราะฉะนั้นอ่ะเราก็ไล่ไล่ความคิดเราต่อนะครับ สภาวะ ที่สองนะ อ่ะ เรารู้ว่าเป็น ไออิ่มตัวล้วนนะครับ แล้วก็รู้ว่าอะไรนะรู้ว่า รู้ ที สอง ว่ามันต้องเป็นยี่สิบองศาใช่ไหม แล้วก็รู้ว่า วี สอง อ่ะจะต้องเป็นไอหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรเมื่อกี้นะครับจุดหนึ่งห้า ศูนย์ อะไรอ่ะแปดห้าแปดนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น อืม จะหามวลได้นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้น หามวลได้ จาก M เท่ากับ เอ็ม สอง นะเท่ากับ วี สอง หารด้วยปริมาตรจำเพาะณจุดที่สองนะครับ โอเคไหมซึ่งเรารู้ว่า ไอเนี่ย ตัวเนี้ย อันเนี้ยมันคือ วี จี ที่ ยี่สิบ องศา ยังตามทันอยู่ไหมครับเพราะว่าสภาวะสุดท้ายมันเป็นไออิ่มตัวใช่ไหมที่ยี่สิบองศาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นปริมาตรจำเพาะณจังหวะที่สองเนี่ยก็ต้องเป็น V ของไออิ่มตัวล้วนๆที่ยี่สิบองศาไงนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งเราเปิดตารางไปแล้วนะ ก็คืออันนี้นะครับ อ้าวไปไหนอ่ะอ่าก็คืออันนี้ ไอเนี่ยไอจุดหนึ่งสี่เก้าสองสองนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็แทนค่าเลยนะครับ ผมก็ได้ว่า เอ็ม สอง นะ จะต้องเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้าศูนย์ แปดห้าแปด ลูกบาศก์เมตรใช่ไหมครับ ทั้งหมดนี้หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้าสองสอง ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม
อาจารย์ครับเอากี่เอากี่ตำแหน่งครับ
ก็สังเกตหน่วย ทดไปเลยครับเยอะๆเลยครับทดไปเลยแล้วค่อยไปปัดเลขสุดท้ายทีเดียวนะครับ ทดไปเลยหกตำแหน่งเนี่ยทดไปเลยนะครับ เอ่ออ่ะเราจะเห็นว่าหน่วยลูกบาศก์เมตรมันตัดกันใช่ไหมเดี๋ยวหน่วยกิโลกรัมมันจะถูกตวัดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับก็จะได้มวลใช่ไหม เราก็จะได้ว่า เอ็ม สอง เรานะ เท่ากับ จุดอะไรเนี่ยหนึ่งห้าหรือหารด้วยจุดหนึ่งสี่เก้าสองสองนะครับ มวลจะออกมาเป็นหนึ่งจุด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดอ่ะใส่มันใส่แม่งไปหกตำแหน่งเลยนะครับ หาได้เท่านี้นะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นหาคำตอบได้แล้วนะเพราะฉะนั้น เอ่อ เอ่อมวล เดี๋ยวนะเอาใหม่ใหม่ เขียนคำอธิบายคาไว้นิดหนึ่งนี่คือ มวล ของแอมโมเนีย ที่เหลืออยู่ในถังถูกไหมครับ เห็นไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ มวล ของ ของเหลว ที่ ระบาย ออก จาก ถังนะครับ หรือว่า เดลต้า M ของเรานี่นะก็คือ เอ็ม หนึ่ง ลบ เอ็ม สอง ใช่ไหม ก็คือเอาสองกิโลตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ลบด้วยไอเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด นี่แหละนะครับ หน่วยมันจะออกมาเป็นอันนี้มันเป็นกิโลอยู่ทั้งหมดอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่เขียนเนาะ เอาอันนี้นะครับ เอาสองลบอันนี้ก็จะได้ ศูนย์จุด
ศูนย์จุด เก้าแปดเก้าศูนย์สองสามครับ
เออ ศูนย์จุดอ้าวตายเขียนผิดเลย เก้าแปดเก้า ศูนย์สองสามอ่ะจะตอบนี้ก็ได้นะครับ เว้ย เห็นไหม หัวไม่ชัดก็ป้ายไว้ ปั๊บ โอเคนะครับนี่ก็เป็นคำตอบเราเนาะ ถ้าจะปัดใช่ไหมถ้าจะปัดเศษอาจจะตอบเป็นสองตำแหน่งเป็นจุดเก้าเก้ากิโลกรัมก็ได้นะครับ โอเคไหม ยากไหม มีคนทำให้ดูมันก็ง่ายใช่ไหมถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ เดี๋ยวจะปิดโหข้อนี้ข้อเดียวมันล่อไปเกือบจะชั่วโมงแล้วว่ะ เอ่อ ก็ จะเอาไปเขียนบน พี วี diagram กับ ที วี diagram ให้ดูว่า ว่ากระบวนการมันมันเดินยังไงนะครับ
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เราปัดเป็นหนึ่งเลยไม่ได้เหรอครับ
แต่ ก็แล้วแต่เราอะแล้วแต่เราแล้วแต่เราคือคือ คือตอบแบบที่ตอบแบบนักการเมืองเลยนะก็คือ มันขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังทำอยู่อะคุณยอมรับความคลาดเคลื่อนได้เท่าไหร่ นึกออกไหม คือถ้าแบบเป็นงานซีเรียสแบบเอ้ยซีซีหนึ่งกูก็ต้องกูก็ต้องนับเอออย่างเงี้ยก็ก็ปัดไม่ได้ นึกออกไหม มันแล้วแต่งานมันแล้วแต่งานนะครับ แต่ว่า ช่วงกำลังเรียนหนังสือเนี่ย ใส่ทศนิยม สอง สาม สี่ หกตำแหน่งอย่างเงี้ยไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอคุณทำงานไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณจะจะจะรู้ได้เองว่า อ๋อแบบนี้นี่นะทศนิยมสองตำแหน่งเหลือเฟือละ เพราะว่าเครื่องมือวัดอาจจะวัดไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับเครื่องมือวัดคุณอาจจะละเอียดแค่ ระดับแบบ สมมุติเนี่ยสมมติคุณไปขึ้นตาชั่งสมมุตินะปรากฏว่าคุณไปเอาขึ้นตาชั่งประเภทแบบละเอียดสุดก็คือ เอ่อหนึ่งกรัมสมมุตินะละเอียดสุดคือหนึ่งกรัมแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องดูถึงไหนเนี่ย หนึ่งกรัมนี่คุณต้องดูถึงนี่เลยนะ ถูกไหมคุณต้องดูถึงทศนิยมตำแหน่งที่สามเลยใช่ไหมนึกออกไหมครับแต่ถ้าคุณไปเจอตาชั่งแบบ ตาชั่งขายหมูอะไรเงี้ย ลงไปได้แค่ สิบกรัมอ่ะคือหนึ่งในสิบของขีดอ่ะ นึกออกไหมแปลว่าคุณอาจจะมาถึงแค่นี้ก็พอ นึกออกไหมครับ ถ้าคุณไปขึ้นตาชั่งแบบ ตาชั่งเขากระสอบข้าวสารนะคุณเคยเห็นไหม ตาชั่งกระสอบข้าวสารนะที่แบบชั่งแล้วคุณก็ต้องเอาไอ้ตุ้มน้ำหนักคอยไปถ่วงถ่วงนะ เออมันอาจจะทำแบบที่คุณบอกได้เออแม่งกิโลเดียวนี่แหละ นึกออกไหมครับ ประมาณนี้นะตอบแบบนี้นะตอบนักการเมืองเลยนะแล้วแต่สถานการณ์ ว่าคุณต้องการความแม่นยำแค่ไหน หรือว่าเครื่องมือวัดที่คุณมีอ่ะมันแม่นยำแค่ไหนนะครับ